สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Home Sweet Home Survive นะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Patch Open Beta 2 นะฮะที่เพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้นะครับจริงๆก็ไปทดลองเล่นหนึ่งครั้งแล้วแหละนะครับวันนี้เรามาอยู่กับน้องนิพานะฮะนิพาเกมเมอร์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในเกมจะเป็นยังไงนะฮะอุ้ยหมุนได้นี่หว่า Let's go โรงพยาบาลร้างตึก B เปิดมานะครับเปิดมาหันเมาส์ไม่ได้โอเคโอ้โห เปิดมาแล้วก็ได้อะไรวะเนี่ยข้าวสารเสกนะฮะเอาคาซอนเซโม เมื่อกี้เราเจอกับ The Twin ไม่ใช่เฮียเอากระตุก what the fuck เฮ้ยไปแล้ว ตอนนี้เราต้องจุกแล้วนะครับอะไรนะชื่ออะไรนะ The Licker ไม่ใช่ลืมชื่อตัวใหม่นะแบบดึงดึงอะดึงดึงอะไรวะเฮ้ยทำไมมันกระตุกอย่างเลยวะเนี่ย what the fuck ตรงนี้มีสปอนเซอร์นะครับผม Energy Drink นะครับผม อะไรวะเนี่ย ตรงนี้มีเข็มฉีดยาตอนนี้กำลังไล่มิวมิวอยู่นะ What the hell ไม่คุ้น map ไม่ได้เล่นนานโอเคนี่เราได้ที่อะไรก็ไม่รู้ โอ้
Green, green, what
พืบจุกจุกจุกเด็ดเจ๊กเอาอะไรวะเนี่ยโอ้ย ชิบหายแล้วไม่น่ามาบังให้เลยกู เฮ้ย what เหมือนมีคนสวดอยู่ข้างหลัง มีข้าวสารเสก ตอนนี้กำลังนัวกันมากเลยนะครับผม นัวกันมากเลยนะครับผมจะไม่ได้สวดเขาสักเครื่องเลยนะ What the hell ตอนนี้ต้องการ ธูปนะเอาไม่ต้องการกุญแจแล้วเหรอไม่ใช่กุญแจดิไม่ต้องการตะปูแล้วเหรอก็ยังช่ำชองในการกด skill check เหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้หน้ากำลังจู้กันมาเลยนะครับผมโอเคอ๋อมันติดมาให้2อันเลยนี่หว่า Wait what โอเค อ๋อมันมีตะปูมาให้เลยนี่หว่าอย่างน้อยได้สวยสักหน่อยก็ดีนะครับ What มิวมิวแตกเหรอ ว้าย ไม่มีประตูเหรออันไหนห่ากูตายห่าเลยจ้า นะครับ ไม่มี perk กัดปากเลยเฮ้ไม่ใช่ เราจะไปรู้ไหมว่ามันมาตอนไหน
<laughs> Yeah, boy.
ทำไมลิฟต์มัน cooldown นานจังเลยเนี่ย What the hell มันมีไฟฉายนะเพื่ออะไรวะเนี่ย ดูเหมือนตานี้เราจะไม่น่ารอดนะครับ Holy fuck
Missile alone ram. Missile alone ram.
Wait what ขึ้นลิฟต์ วิ่งดีนิพา
Bye, have a beautiful
What ไปกลัวทำไม perk แมวเราก็มีแห่ไม่ใช่มันสวยขึ้นนานยังเลยวะ เอ้า โอเค อึช ไม่โดน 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 เอา ว่าชาฟูเขาบอลแฟตบอยเอื้อ You know the Jack ไป
But I cannot see. I'm legally blind.
เฮ้ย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 รีบรีบรีบแอะ